รุก Channel สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำแต้มบุกสุดคมของ AI มาฝากทุกท่านกันเช่นเคย ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ปะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับนี่เราไปศึกษากลยุทธ์ในกระดานนี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะ สุดจัดประหลัดบอกแค่ไหนครับผม ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทย แล้วก็ความสนุกบันเทิงกันครับทุกคน AI ครับผม โอ้โห เปิดแต้มม้าขโมยเลย แม่ทำยังไงดีครับ ผู้เล่นไปโอเค เจอแต้มนี้เข้าไป เอา เราก็เสือเก่าโจรเก่าเหมือนกันนะแอด เอาสิมา ม้าขโมยเราก็มีครับผมนะแลกหมัดกันเลยแล้วกันช็อตนี้ กินลุกครับ AI นี่ร้ายจริงๆ หมุนม้ากลับ อ่ะเราก็ ออกปล้นเหมือนกันแอด โอ้โห ยอมกันที่ไหนครับสำหรับคู่นี้ เกลือต้องจิ้มเกลือครับ ตาต่อตาฟันต่อฟัน มา อ่ะทิมไล่ แดงว่าไง โอ้โห แดง <laughs> ทิมสวนเลย เอาดิ เอาปะล่ะ AI เอาเปล่าช็อตนี้ เอาครับผม โอ้โห ไอเรามันก็คนจริงซะด้วย AI บอกครับ ในกระดานนี้ดุเดือดตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผม อ่ะ กินลุก AI ได้เปรียบเบี้ยตัวหนึ่งครับ AI นี่แสบจริงๆ โคนผูกเม็ด ถอยขุน เข้าป้อมซะหน่อย จังหวะนี้โยกม้าขึ้นไป เอาละครับ เกมตั้งรับของฝั่งสีแดงก็ยังเหนียวครับผม มีสามเบี้ยดูสิว่าจะทำลายยังไง สามเบี้ยแดง อ่ะ เดินโคนขึ้นมา AI ครับ มาแล้วผมคลองแสนแสบ ต้องมีประเด็นครับ เรือมาแบบนี้ ทำอะไรเนี่ย AI โชว์หน่อยสิ ช็อตนี้ไม่ไว้ใจเรือ AI ครับ เอาเรือมาป้องกันไว้ก่อน AI เติมโคนดัน center เข้าไป สองลำเลยมาละแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> เอาครับยกหลบก่อนครับ จังหวะนี้ AI บุกตีเลยให้กินฟรีเอาเปล่า แต่อันนี้ไม่ฟรีครับไม่สนครับผมกินเข้าไป เริ่มตึงเครียดละสำหรับปีกขวา แลกเม็ด AI ก็ต้องกินครับเพราะว่าต้องการเปิดหน้าขุนแดง ช็อตนี้ดูสิว่าจะผ่านโคนแดงตัวนี้ไปได้อย่างไงครับ AI เติมโคนครับเตรียมประเคนโคนให้เลย เอ้ายังเหนียวอยู่ครับสำหรับฝั่งแดง โอ้โห AI ก็ประเคนเลยครับเอายังไงดี ไม่สนครับ ใช้เรือมากดซะหน่อย ขุนกระโดดหลบ เบี้ยขาดอยู่ AI ทำไงช็อตนี้ ดูครับ AI ก็ เกาะไว้ก่อนเลยครับช็อตนี้โอ้โห แสบจริงๆครับ ขอ2ได้ไหมเนี่ยผู้เล่น PlayOK ไม่ให้ครับผมใช้เรือผูก จังหวะนี้ ถวายโคนให้เลยครับ AI โอ้โห แม่ช็อตนี้ครับอันตรายจริงๆครับหวาดเสียวครับ อ่ะตบไฟเลี้ยวมานี่ โคน ดันขึ้นไปเลยโอ้โห ขุนเริ่มมองซ้ายมองขวาแล้วครับผมเดาทาง AI ไม่ออกครับช็อตนี้แต่ทางโคนสวยจริงๆครับ ลูกพี่มีอันตรายครับต้องถอยกลับมาช่วยลูกพี่ก่อนแล้วกัน AI ตามกดเลยครับผม จะจับขุนฝั่งแดงกดน้ำครับช็อตนี้ ดูว่าจะเอาอยู่ไม่อยู่ ไม่กินครับ โจมตีเบี้ยหน้าขุน กินละลายออกไป เบี้ยเทียมโคนโอ้โห จะหนีรอดยังไงสำหรับขุนแดง ช็อตนี้อโกยครับหลบหน้าเรือซะหน่อย ตามกระแทกเลยโคนขาวโอ้โห ดุจริงๆครับ AI ในกระดานนี้ เอาไงดีลูกพี่กินเลยแอด ไม่ต้องฟังเสียงครับกินเข้าไป มา โอ้โห เรือห้อยเบี้ย ช็อตนี้ เริ่มที่จะกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วครับผมสำหรับ AI ไล่เรือ โอ้โหไม่หนีครับผม เรือบอกยืนสู้เลยครับจับม้าฟาดเข้าไปทีหนึ่ง ขุนโอ้โหดูครับบังคับเดิน มาตำแหน่งนี้ ถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดีครับ จับเรือตามฟาดเลยครับผม แม่อย่างนี้น่าจะติดลุกจนแล้วหรือเปล่าครับสำหรับขุนแดงครับ โอ้โห เล่นไก่ไอ้นี่หัวร้อนครับ ตามครับผม ไล่ฟาด น่าจะติดค่ายกลซะแล้วครับสำหรับขุนแดง ถ้าแก้ไม่ดีอาจจะมีปัญหาครับ โอ้โห แล้วโคนเทียมเม็ดไปอีก โอ้โคนเทียมเบี้ยขออภัยครับ <laughs> ตึงครับ ตึงมือจริงๆช็อตนี้ถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดีครับ หมากแดงเลือกเดินโคนตัวนี้ น่าจะไม่ทันการนะครับผม น่าจะติด แต้มลุกจนซะแล้วสำหรับขุนแดงครับ ดูว่า AI จะเผด็จศึกด้วยรูปลุกจนรูปไหนครับ ลองวิเคราะห์กันดูครับ และช็อตนี้ AI ตัดสินใจครับผม โอ้โห จับโคนฟาดเข้าไปเลยครับ ทีหนึ่งลุก ติดหมดครับผม โอ้โห ติดติดครับ บังคับเดินมาที่มุมร้อยศพ และทำยังไงดีทุกคนว่า AI เขาก็ตามกระซวกไส้ครับร้อยโคนให้กินฟรีไปเลยครับผมแต้มนี้ โอ้โห สุดจัดครับ ก็ต้องกินครับโคนเป็นตัวครับ ก็ต้องมอบตัวเลยครับ ถ้ากินโคนตัวนี้เข้าไปครับผมนะ ไม่รอดครับ เข้าสังเตครับจับเรือฟาดเข้าไป ลุก บังคับเดินครับ มาตาเดียวในกระดานเลยครับ ช็อตนี้แล้วก็จบด้วยมาครับเผด็จศึกเข้าไป เปี้ยงเข้าให้ครับ โอ้โห แล้วค่อมกินเรือด้วย ช็อตนี้ครับสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน